สวัสดีค่ะวันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงมีเมนูอาหารอีสานแบบสูตรดั้งเดิมแบบที่คนเฒ่าคนแก่ก็ทำกันนะคะก็จะมี ก็คือ ห่อหมกปลาใส่ดอกแคนะคะก็จะเป็นดอกแคป่านะคะดอกแคป่า ดอกแคก็จะมีหลายประเภทนะคะแต่อันนี้คือสีเหลืองๆตัวนี้คือดอกแคป่า เอาไว้ใส่ห่อหมกปลา เขาจะเรียกห่อหมกปลาด้วย กับดอกแคค่ะหรือว่าภาษาอีสานก็คือเรียกว่าอั่วปลาค่ะอันนี้เราจะใส่เป็นดอกแคแล้วมันก็จะขมดีนะคะ หรือว่าจะเป็นใบยอก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่มีดอกแคก็เป็นใบยอก็ได้นะคะหรือว่าผักกาดขาวเราเอามาลวกแล้วเรามาห่อก็ได้อะค่ะแต่ว่าอันนี้ที่ คนเฒ่าคนแก่เขาคิดกันมาหนู ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าดอกแคเนี่ยมันจะมีช่วงฤดูหลังเกี่ยวข้าวฤดูหนาวอะค่ะหลังเกี่ยวข้าวคนเฒ่าโบราณเขาจะมีแบบมี น้ำสระน้ำอะไรเวลานั้นก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะบอกว่าเอา น้ำ เอาปลาที่อยู่ในทุ่งนาที่เขาหลังจากเกี่ยวข้าวเงี้ยค่ะเขาก็จะเอามาปลาเล็กปลาน้อยนะคะมาสับรวมกันแล้วก็ได้ดอกแคป่าที่มาห่อนึ่งเป็นวิธีที่คนเฒ่าคนแก่เขาคิดค้นมาเลยค่ะก็เลยอันนี้ดีหน่อยได้โชคดีที่ได้อยู่กับตากับยายก็ได้เรียนรู้การทำกับข้าวมากับท่านนะคะ วิธีทำกันวันนี้นะคะก็คือ วัตถุดิบของเรานะคะมันก็จะมีดอกแคป่าค่ะ แล้วก็เนื้อปลาอันนี้เนื้อปลานิลสับนะคะเขาขายเฉพาะเนื้อเราก็ซื้อเนื้อโลหนึ่งโล1 ขีดค่ะเนื้อปลาพอดีมีหมูสับด้วยเล็กนึงประมาณเล็กน้อยในตู้เย็นก็เลยมาผสมผสานกันนะคะเพราะว่าดอกแคเราเยอะกลัวไม่พอค่ะหมูสับอยู่ที่ประมาณ3 ขีดนะคะเนื้อปลา อยู่ที่ประมาณโล1 ขีดนะคะ เนื้อปลาเขา เฉพาะเนื้อปลาเขาขายอยู่ที่150อะค่ะที่ตลาดแล้วก็มีพริกสดนะคะแล้วก็มี กระเทียมค่ะแล้วก็หอมแดงตะไคร้หั่นฝอยผักชีลาวหั่นฝอยอะค่ะแล้วก็ใบแมงลักภาษาอีสานเรียกว่าผักอีตู แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วนี้ก็จะคั่วใส่กับ ใบมะกรูดนะคะแล้วมันก็จะหอมไปด้วยกันแล้วมันจะกรอบเวลาเราโขก ไปรวมกันนะคะข้าวเหนียวมันจะทำให้มันเข้มข้นมันเหนียวเกาะเนื้อปลาละเกาะตัวยิ่งขึ้นแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยแล้วก็น้ำปลาร้านะคะต้มสุกเรียบร้อยละ ช่องนี้ไร้ชูรสนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบชูรสก็ใส่ชูรสไปได้นะคะชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มาก แล้วยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ติดตามกันคลิปอาหารต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะโขลกเอาตะไคร้เนี่ยค่ะที่หั่นฝอยอะค่ะมาโขลก ให้ละเอียด ตะไคร้แล้วก็ พริกสดนะคะ มาโขลกให้ละเอียดซะก่อนแล้วค่อยเอาด้วยตามด้วยข้าวคั่ว เดี๋ยวขออนุญาตโขลกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เกลือป่นเล็กน้อย เดี๋ยวขออนุญาตโขลกแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อเราโขลก เกลือเล็กน้อยแล้วก็ตะไคร้แล้วก็พริกละเอียดแล้วนะคะเราก็ตามด้วยข้าวเหนียวข้าวคั่วค่ะข้าวเหนียวที่เราใช้คั่วไฟอ่อนๆกับ ใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวโขลกตรงนี้เข้าไปนะคะ ขอนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะเราต้องโขลกของที่มันละเอียดยากซะก่อนเราถึงจะตามด้วยหอมขาวหอมแดงนะคะ ตะไคร้หอมขาวหอมแดง กับใบมะกรูดอย่างเงี้ยค่ะเราเก็บมาหรือเราซื้อมาเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนที่เราจะมาปรุงอาหารนะคะถ้าเราไม่ล้างสะอาดกับข้าวเราก็มันก็ จะไม่อร่อย แล้วก็จะไม่สะอาดด้วยนะคะต้องล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาโขลก ข้าวคั่วกับใบมะกรูดที่คั่ว แห้งนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวละเอียดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามด้วยหอมขาวหอมแดงนะคะ นี่แค่ข้าวคั่ว ที่เราโขลกกับพวกเครื่องสมุนไพรตะไคร้ พริก แล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ใบมะกรูดที่เราใช้คั่วกับข้าวคั่วนี่หอมแค่โขลกน้ำเครื่องนี่ก็หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะถ้าทำกับข้าวที่มีพริกแกงเราต้องโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะถ้าเราโขลกไม่ละเอียดเนี้ยกับข้าวเรามันก็จะไม่อร่อยแล้วมันจะเป็นแบบหยาบๆสักเป็นระคายเคืองลิ้นนะคะระคายเคืองปากเดี๋ยวเราต้องโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวขอเวลาโขลกก่อนค่ะเมื่อโขลกตะไคร้พริกเกลือแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ ใบมะกรูดที่เราคั่วกับข้าวคั่วค่ะ ละเอียดละโหนี่ขนาดใช้ครกหินนะคะก็แบบว่าโขลกนานเอาการอยู่นะคะ อันนี้จะใช้ครกหินในการโขลกเครื่องก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปถ้าใครมีครกไม่มีครกหินก็ครกธรรมดาก็ได้ค่ะแต่ครกหินมันจะละเอียดกว่าครกธรรมดามันจะละเอียดยากเมื่อโขลกของที่มันละเอียดยากเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ตามด้วยหอมขาวหอมแดงนะคะ ค่ะเราโขลกเครื่องแกงเราพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าทุกอย่างลงในหม้อค่ะเพราะครกเรามันครกเล็กอันนี้ใช้แค่โขลกเครื่องแกงค่ะครกหินเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันในหม้อคลุกเคล้าก่อนที่เราจะไปห่อดอกแคกันนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็คือใบแมงลักค่ะลงไปลองก้นหม้อกันใบแมงลัก อันไหนใบใหญ่เราก็ฉีกมันหน่อยนะคะเดี๋ยวมันก็ได้เพิ่มความหอมเพราะเดี๋ยวตอนเราห่อมันจะห่อยากอีกอย่างนึงมันจะได้หอมๆด้วยค่ะเพิ่มความหอมของ ใบแมงลัก กลิ่นมันจะได้ออกมาเต็มที่อะค่ะ แล้วก็ตามด้วย ผักชีนะคะ ชีลาวที่เราหั่นฝอยหั่นละเอียดเลยอะค่ะเพราะถ้าเราหั่นหยาบเกินไปเดี๋ยว มันจะชิ้นใหญ่แล้วมันจะห่อเข้าดอกแคเราไม่ได้อะค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยเนื้อปลานะคะ เนื้อปลา ผสมเนื้อหมูเล็กน้อย เพราะว่าดอกแคเราเยอะอะค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่พอ เนื้อปลานิลใครสะดวกมีเนื้อปลาอะไรก็ใช้ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อันนี้พอดีไปตลาดจะเห็นเนื้อปลานิลก็เลยใช้เนื้อปลานิลนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงหอมมากเลยนะคะข้าวคั่วเราคั่วด้วย แล้วก็ ใบมะกรูดเราก็คั่วด้วยค่ะ ใบมะกรูดนี่อยู่หน้าบ้านปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะ แล้วก็พริกสด ที่หน้าบ้าน แล้วพอดีตอนเราที่เราห่อเสร็จ แล้วตอนเราจะนึ่งนะคะ เราใช้ใบเตยรองนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็ใบเตยที่อยู่หน้าบ้านเหมือนกันค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ จะลองใบเตยก็ได้ ไม่ลองใบเตยก็ได้ แต่ถ้าเกิดบ้านใครมีใบเตยก็ลองใบเตยด้วยอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้านี่ ก็ใส่เกลือเล็กน้อยละ ปลาร้าเราพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าทุกอย่างรวมกันนะคะ กลิ่นหอมเยือนยั่วมากเลยค่ะ อันนี้คือ อัวปลาที่เนื้อปลากับที่เราเอามาคลุกเคล้าเข้ากับ พริกแกงแล้วก็ผักชีราวแล้วก็ใบแมงลักค่ะ เดี๋ยว เรามาห่อ ดอกแคกันนะคะ นี่คือดอกแคป่า อันนี้เก็บมาแล้วหรือว่าซื้อมาอย่าลืมเอาเกสรข้างในมันออกด้วยนะคะ เกสรข้างในมันจะเป็นอันยาวๆอยู่ สี่เกสรนะคะ ดึงเกสรออกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เราล้างทีละดอกนะคะ มันจะได้สะอาด เดี๋ยวเรามาห่อ ดอกแคกันนะคะ ห่ออัวปลากัน อย่าลืมลองใบเตยกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกแคที่เราจะใช้ห่อ อัวปลาของเรานะคะ ที่ เราโขลกเนื้อปลาเราหมักใส่ โขลกคลุกเข้ากับเครื่องแกงกับผักชีฝรั่งกับ หอม ใบโหระพาค่ะใบไม่ใช่ใบแมงลักสิ หรือว่าภาษาอีสานเรียกผักอีตูนะคะห่อแล้วก็ยัดเข้าไปให้มันเต็มกรวยนะคะ แล้วก็ห่อปิด เกสปิดกลีบดอกมันเข้ามาซ้ายขวา แล้วก็ไปวางไว้ในก้นซึ้งอย่างนี้นะคะ ห่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ ล้างให้สะอาดเอาเกสรออกนะคะ เราก็ ตอนเราทำนะคะห่อ ดันเข้าไปกดเข้าไปดันเข้าไปให้มันเต็ม ดอกแคเลยอะค่ะ แล้วก็ห่อ ซ้ายพับซ้ายขวาบนล่างมาแล้วก็ไปคว่ำไว้ในก้นซึ้งที่รองด้วยใบเตยอะค่ะ นี้โชคดีหน่อยไปเจอดอกแคที่ เจอแคที่ตลาดแต่มันไม่มีปลาเล็กปลาน้อยเราก็ใช้เนื้อปลานิลเลยค่ะ แล้วก็มีหมูสับในตู้เย็นเล็กน้อยประมาณ เนื้อปลาอยู่ที่โล1 ขีด แล้วก็หมูสับอยู่ที่3 ขีดเอามาสับรวมกันโขลกรวมกัน ค่ะ ห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า อันนี้ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะหน่อยใครชอบเผ็ดน้อยก็ พริกน้อยหน่อยแต่เป็นอันนี้พอดีเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดพอประมาณเฉยๆค่ะไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้รสจัดจ้าไม่ได้รสจัดจ้านมาก ถ้าเกิดใครชอบรสจัดจ้านมากก็ใส่มากหน่อยก็ได้นะคะเราช่องนี้ไร้ชูรสนะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใคร ที่บอกว่า ชอบชูรสติดใจชูรสแล้วอะค่ะก็ใส่ก็ได้นะคะแต่พอดีช่องนี้ไม่ชอบชูรส แล้วไม่ใช่ไม่ชอบอะค่ะแต่ก่อนก็กินอยู่ แต่ว่าไปกินกับข้าวบางร้านนะคะใส่ชูรสเยอะมากจนเราไปกิน แล้วเราแพ้อะค่ะแบบ ปากเจออยู่เป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ แล้วก็ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะตอน1 ดอก กดลงไปให้มันเต็มดอกแล้วเราก็ พับกลีบดอก ซ้ายขวามาค่ะแล้วก็คว่ำลงไปมันก็จะทับอยู่ในหม้อซึ้งเราอย่างนี้นะคะ ค่ะนี่คือดอกแคอัวดอกอัวปลาใส่ดอกแคหรือดอกแคห่อด้วยอัวปลานะคะของเราห่อเสร็จเรียบร้อยละแล้วเราก็ใส่ เตรียมใส่ ซึ้งนะคะนึ่ง อยู่ที่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะค่ะแล้วก็ได้ละ เดี๋ยว เรามาลองชิมกันตอนที่มันสุกนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลานึ่งก่อนนะคะเป็นยังไงคะน่าทานบ้างไหมนะเนี่ยแค่ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะอยากกินละอยากให้มันสุกละเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนมันสุกอีกทีนึงนะคะ น่ากินไหมคะ อั่วปลาหรือห่อหมกดอกแค ใส่เนื้อปลานะคะ ค่ะนึ่งสุกแล้วนะคะเป็นยังไงคะน่าทานบ้างไหมคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองทำดูอร่อยมากเลยนะคะสูตรนี้เขาบอกถ้าเขาทำแล้วก็ ติดใจยังไง จะขาดเหลืออะไรไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยได้นะคะถ้าไงฝากช่องไรติ๊ดเพลินพุงด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ค่ะยินดีรับฟังแล้วเอาไปปรับปรุงแล้วปรับใช้ เพื่อจะเอามาปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้มันดีขึ้นนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งบ่นกันนะคะ เรื่องขาตั้งกล้อง เดี๋ยวหาตังค์ซื้อขาตั้งกล้องก่อนนะคะ ให้มันได้1,000คนติดตาม แล้วก็ 1,000 4,000 ชั่วโมงก่อน แล้วก็สร้างรายได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปได้รายได้ก้อนแรกจะไปซื้อขาตั้งกล้องค่ะ ยังไงฝากช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องไรติ๊ดเพลินพุงนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ